แนะนำ 5 มือถือแบรนด์ดังรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับแรม 8 GB ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท มีทั้งรุ่นที่สเปคแรงๆ รองรับการเล่นเกมกราฟิกสูงๆ และรุ่นที่รองรับเครือข่าย 5G และรุ่นที่รองรับการถ่ายภาพสวยๆ แบบระดับโปรสำหรับรุ่นแรกนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์หัวเว่ยค่ะ กับ Huawei Nova 9 SE โดยรุ่นนี้นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่เน้นการถ่ายรูป 100%เลยทีเดียว โดยจุดเด่นของ Huawei Nova 9 SE นะคะ มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลค่ะ โดยกล้องนั้นทำงานร่วมกับระบบ AI ช่วยในการถ่ายภาพในโหมดต่างๆ สำหรับสเปคเบื้องต้นของ Huawei Nova 9 SE นะคะ มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 2388 พิกเซล 387 ppi อัตรา refresh สูงสุดจะอยู่ที่ 90 Hz สเปคภายในประกอบไปด้วย CPU Snapdragon 680 Octa Core ความเร็วสูงสุด 2.0 GHz GPU Adreno 610 RAM จะมีขนาดอยู่ที่ 8 GB และ ROM 128 GB สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด 512 GB ระบบปฏิบัติการ EMUI 12 ไม่รองรับบริการ Google Mobile Service นะคะ ในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ Depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช LED กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบข้างตัวเครื่อง โดยแบตเตอรี่ของ Huawei Nova 9 SE นะคะ จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 66 วัตต์ โดยใช้เวลาเสียบชาร์จเพียง 20 นาทีนะคะ ได้แบตเตอรี่มาถึง 75%ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย 4G LTE Wi-Fi 2 คลื่นความถี่ทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz พร้อมบลูทูธ 5.0 พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C 2.0 ส่วนระบบเสียงนะคะ จะมาพร้อมลำโพงแบบตัวเดียวค่ะ ไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับราคาวางจำหน่ายของ Huawei Nova 9 SE ในปัจจุบันนะคะ มีราคาอยู่ที่ 9,490 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แนะนำให้สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ต้องการโทรศัพท์ไว้ถ่ายรูปแบบจริงจังค่ะ โดยตัวเครื่องมาพร้อมกับเลนส์ความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล พร้อมมีระบบ AI ช่วยให้ภาพสวยขึ้นทุกโหมดการใช้งานนะคะ และยังมีฟีเจอร์ Multi Frame Fusion Technology นะคะ โดยเป็นเทคโนโลยีประมวลผลภาพจากหลาย ๆ เฟรม เพื่อให้ภาพออกมามีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดค่ะ ใครอยากได้โทรศัพท์ไว้ถ่ายรูปแบบสวย ๆ แล้วก็ไม่น่าจะพลาดรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่ 2 นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานเช่นเดียวกันค่ะ โดยมาพร้อมกับแรมขนาดสูงถึง 8 GB กับ Infinix Zero 5G สำหรับแบรนด์ Infinix นะคะ เป็นแบรนด์ที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ โดยล่าสุดนะคะ มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่รองรับเครือข่าย 5G รุ่นแรกของ Infinix กับ Infinix Zero 5G โดยสเปคเบื้องต้นนะคะ มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 2460 พิกเซล 388 ppi อัตรา refresh rate 120 Hz สเปคภายในประกอบไปด้วย CPU Dimensity 900 5G Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz GPU Mali G68 MC4 RAM ขนาด 8 GB ROM 128 GB แบบ UFS 3.1 สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ 256 GB ระบบปฏิบัติการ XOS 10 based on Android 11 ในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ มาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวแบบ Triple Camera เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เลนส์ Portrait ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และเลนส์ Bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบด้านข้างตัวเครื่อง แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 33 วัตต์ ในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ รองรับเครือข่าย 5G และ Wi-Fi 6 พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C 2.0 ส่วนระบบเสียงนะคะจะมาพร้อมลำโพงแบบตัวเดียวและช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับราคาวางจำหน่ายของ Infinix Zero 5G ในปัจจุบันนะคะ มีราคาอยู่ที่ 7,889 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แนะนำให้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่รองรับเครือข่าย 5G และมีแรมสูงถึง 8 GB นะคะ ส่วนสเปคก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวค่ะ ทั้งในเรื่องของ CPU ที่มาพร้อม Dimensity 900 และหน้าจอแบบ Full HD 120 Hz อีกด้วยนะคะ รุ่นที่ 3 นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งจะเปิดตัวไปได้ไม่นานเช่นเดียวกันค่ะ กับ Poco M4 Pro รุ่น 4G สำหรับ Poco M4 Pro รุ่น 4G นะคะ จะแตกต่างจากรุ่น M4 Pro รุ่น 5G ในด้านของหน้าจอนะคะ โดยสำหรับในรุ่นของ 4G นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นด้านหน้าจอที่ใช้ panel แบบหน้าจอ AMOLED และมีอัตรา refresh rate สูงสุดที่ 90 Hz ขนาด 6.43 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 2400 พิกเซล 409 ppi อัตรา Touch Sampling Rate จะอยู่ที่ 180 Hz โดยตัวเครื่องนะคะจะมาพร้อมคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP53 ส่วนสเปคภายในนะคะมาพร้อม CPU Helio G96 Octa Core ความเร็วสูงสุด 2.05 GHz GPU Mali G57 MC2 RAM ขนาด 8 GB และ ROM ขนาด 256 GB แบบ UFS 2.2 ระบบปฏิบัติการ MIUI 13 for Poco based on Android 11 กล้องถ่ายภาพมาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวแบบ Triple Camera เลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ Macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช LED ส่วนกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะจะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จไว 33 วัตต์ ในด้านของการเชื่อมต่อรองรับเครือข่าย 4G LTE Wi-Fi 2 คลื่นความถี่ทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz พร้อมบลูทูธ 5.0 พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C 2.0 สำหรับระบบเสียงนะคะจะมาพร้อมลำโพงสเตอริโอแบบคู่พร้อมช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับราคาวางจำหน่ายของ Poco M4 Pro รุ่น RAM 8 GB บวก ROM 256 GB ในปัจจุบัน ราคา 7,599 บาท โดยรุ่นนี้นะคะ แนะนำให้สำหรับใครที่อยากได้โทรศัพท์มือถือไว้เล่นเกมค่ะ มาพร้อมทั้งระบบเสียงแบบสเตอริโอลำโพงคู่อีกด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ซึ่งมีอัตรา refresh rate สูงถึง 90 Hz ค่ะ รองรับการเล่นเกมได้หลาย ๆ เกมเลยทีเดียว มาดูโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Redmi กันบ้างนะคะ กับ Redmi Note 11 Pro สำหรับ Redmi Note 11 Pro นะคะ เป็นสมาร์ทโฟน 4G ที่ถูกเปิดตัวมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนที่มองว่าเครือข่าย 5G ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถือว่า Redmi Note 11 Pro เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ ด้วยราคาที่ถูกกว่า Redmi Note 11 Pro 5G แต่มีสเปคทางหน้าจอ AMOLED และแบตเตอรี่สูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ และรองรับการชาร์จไวสูงถึง 67 วัตต์มาให้อีกด้วยค่ะสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Redmi Note 11 Pro นะคะมาพร้อมหน้าจอแบบ Super AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 2400 พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุด 120 Hz รองรับการแสดงผลแบบ HDR10 โดยหน้าจอนะคะจะเป็นกระจก Corning Gorilla Glass 5 พร้อมคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP53 สเปคภายในประกอบไปด้วย CPU Helio G96 Octa Core ความเร็วสูงสุด 2.05 GHz GPU Mali G57 MC2 RAM ขนาด 8 GB ROM 128 GB แบบ UFS 2.2 สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุด1 TB ระบบปฏิบัติการ MIUI 13 based on Android 11 ในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวแบบ Quad Camera เลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช LED กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 67 วัตต์ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบด้านข้างตัวเครื่อง โดยในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ รองรับเครือข่าย 4G LTE และรองรับ Wi-Fi ทั้ง 2 คลื่นความถี่ทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz พร้อมบลูทูธ 5.1 พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C 2.0 และรองรับ NFC ส่วนระบบเสียงนะคะจะมาพร้อมลำโพงสเตอริโอแบบคู่พร้อมช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับราคาวางจำหน่ายของ Redmi Note 11 Pro ในปัจจุบันนะคะ มีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 7,899 บาท โดยสำหรับรุ่นนี้นะคะ แนะนำให้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่รองรับเครือข่าย 5G แต่อยากได้สเปคแบบดีๆ ครบเครื่องหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED และกล้องความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ก็เยอะนะคะ ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอีก 67 วัตต์อีกด้วย ถือว่าตัวเครื่องตัดไปเพียงสัญญาณ 5G นะคะ แต่ได้สเปคมาระดับนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน สำหรับโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับ RAM 8 GB ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาทรุ่นสุดท้ายนะคะ ยังเป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Redmi ค่ะ กับ Redmi Note 11S เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือขายดีจาก Redmi อีกรุ่นนะคะ กับ Redmi Note 11S โดยรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.43 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 2400 พิกเซล 409 ppi อัตรา refresh rate สูงสุด 90 Hz โดยตัวเครื่องนะคะมาพร้อมคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP53 ส่วนสเปคภายในมาพร้อม CPU Helio G96 Octa Core ความเร็ว 2.05 GHz GPU Mali G57 MC2 RAM ขนาด 8 GB ROM 128 GB แบบ UFS 5.2 สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด1 TB ระบบปฏิบัติการ MIUI 13 based on Android 11 กล้องถ่ายภาพมาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวแบบ Quad Camera เลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช LED กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบด้านข้างตัวเครื่อง แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 33 วัตต์ ในด้านของการเชื่อมต่อรองรับเครือข่าย 4G LTE และ Wi-Fi 2 คลื่นความถี่ทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz พร้อมบลูทูธ 5.0 และ NFC พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C ระบบเสียงลำโพงสเตอริโอแบบคู่พร้อมช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร โดยราคาวางจำหน่ายของ Redmi Note 11S ในปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ 7,199 บาท โดยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีสเปคที่แทบจะไม่แตกต่างจากรุ่นของ Redmi Note 11 Pro ค่ะ แต่อาจจะมีแตกต่างกันในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ที่ระบบชาร์จไวนั้นในรุ่น Pro จะสูงกว่าที่ 67 วัตต์ ส่วนการใช้งานด้านอื่นๆนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลำโพงสเตอริโอแบบคู่ ที่รองรับการดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกม และกล้องหลังนะคะที่มีความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เช่นเดียวกับรุ่น Pro ค่ะ ก็ยังแนะนำให้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่รองรับเครือข่าย 5G แต่อยากได้สเปคแบบครบๆแบบคุ้มค่านะคะ รุ่นนี้ก็มีราคาประหยัดกว่ารุ่น Pro พอสมควรเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ 5 มือถือที่มาพร้อมกับแรมขนาด8 GB ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจรุ่นไหนนะคะ หรือชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และสามารถสั่งซื้อหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ